เอาล่ะครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับเกม จี ที เอ V แบบลง mod อนิเมะกัน ถ้าใครอยากเล่นแบบผมนะครับ แต่ว่าลง mod อนิเมะไม่เป็น ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอน ถ้าเกิดว่ามีคนอยากเล่นเยอะนะ ซึ่ง mod ตัวนี้เล่นได้ทั้ง Epic Game และ Steam จริงๆ ถ้ามีคนขอมาผมก็กะว่าจะสอนนะครับ เอาล่ะขึ้นรถ จริงๆ ที่ผมโหลด mod ตัวนี้มา ผมอยากจะลองทดสอบดูว่า เอ่อ มันสามารถเอาตัวละครอนิเมะเนี่ยไปทำ quest ได้ไหม เช่น quest เนื้อเรื่อง คือถ้าเกิดมันทำได้ มันก็น่าจะทำได้ทุกตัวแหละ แต่ไม่รู้จะทำได้ไหม ก่อนอื่นก็ต้องไปสัญลักษณ์ตัว S น่าจะเป็นสถานที่ quest เนื้อเรื่องป่ะ เพราะว่าไอตอนจบเกมหรือว่าตอนเล่น quest เนื้อเรื่องเสร็จ ก็รู้สึกว่าผมจะติดตรงฉากนั้น น่าจะเป็นฉากของรถ ของอู่รถ ใช่ ที่ซ่อมรถ ก็น่าจะเป็นฉากนั้นแหละครับ โอ้ยเถนอ ขับยากชะมัดเลยรถ พังครับจังหวะนี้ พังครับ <laughs> ขอเปลี่ยนรถแล้วกัน นอกจาก mod อนิเมะนะครับ ผมก็ลง mod เสกรถไว้อยู่ เผื่อในกรณีที่รถพังฉุกเฉิน เอ่อ อยากจะสารภาพว่าผมอ่านอังกฤษไม่ออกครับ ก็เลยแบบว่าสุ่มไปเรื่อยๆ โอ้ยเถนอ ทุลักทุเลมาก ในเมื่อการขับรถแล้วเราจะชน เราก็บินไปเลยครับ แต่รู้สึกว่าเครื่องบินมันจะบินช้าไปหน่อยนะ เออ แต่ก็ค่อยๆบินไปอ่ะ ผมไม่รู้จะเร่งความเร็วยังไงอ่ะ ลองกดทุกปุ่มแล้ว ก็ไม่มีปุ่มเร่งความเร็ว มันบินช้ามากเลยเนี่ย โอ้ย เริ่มหมดความอดทนแล้ว โดดนี่ โอ้ย ตาย ได้เกิดใหม่เลยครับ โอ้โห เกิดใหม่แล้วเปลี่ยนเป็นตัวเป็นเป็นแบบตัวละครเดิมด้วย ต้องมาเปลี่ยนใหม่ โอเค ผมขอเอามอเตอร์ไซค์แทนแล้วกัน น่าจะไปได้เร็วกว่านะ ปิดเพลงก่อน เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ โอเค อืม ไปถึงที่หมาย ทางนี้แหละครับ มองที่แผนที่อย่างเดียวเลย เลี้ยวเกือบชน โอ้โห ไม่ทันใจ อ่ะ ผมขอลองแวะซื้ออาวุธก่อน ลองดูว่า ลงมอดแล้ว ระบบอะไรพวกนี้มันจะปิดเปล่า ปรากฏว่าไม่น่าปิดนะ เราก็ยังเข้ามาซื้ออาวุธได้ แต่ผมไม่เคยซื้ออาวุธในเกมนี้อ่ะ เพิ่งเคยเล่น อาจจะมีมึนๆหน่อย โอเค เขาเอาอาวุธมาโชว์ที่โต๊ะ อืม ไหนมีอะไรบ้าง ทำไมเงินมันลดเองอะ ยังไม่ได้กดยืนยันเลย โอ้โห เออโอเค กดไหนวะ มันขึ้นเลยมา อ่ะ กดตกลงตกลง โอเค ได้มาแล้วทุกคน ไหน อาวุธ อาวุธเรา อาวุธเราอยู่ไหน อืม อืม โทรศัพท์ ไม่ค่อยมีอะไรเลย อาวุธน่าจะอยู่ในหน้าเมนูเรียบร้อย โอเค เลือกถือได้ด้วย แต่ว่าเราไม่ถือดีกว่า เดี๋ยวเพื่อตำรวจจับ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ต่อเลย ไป ไปถึงที่หมาย น่าจะใกล้ถึงแล้ว นี่ไง อยู่ใกล้ๆนี่เลย น่าจะเข้าตรงด้านหลัง ผมเอะใจมากเลยครับ ทำไมมันถึงไม่มีรถ กด L Alternate เพื่อเปลี่ยนตัวเป็น Franking เพื่อเริ่มเนื้อเรื่อง แต่ผมกดมาแล้วเป็นแบบนี้ครับ มันเป็นแบบ เอ่อ ให้เปลี่ยนตัวเป็นอนิเมะ แต่ไม่เห็นมีปุ่มให้ขึ้นแบบ Franking เลย งั้นเดี๋ยวผมค่อยกลับมาใหม่ อืม คุณลุงมีแว่น ว้าว ก้มซับผมแบบแข็งเลย ใช่ ผมแข็ง แข็งมากด้วย กฎข้อที่หนึ่งของผู้ควบคุมเวลา คือไม่สนใจไฟจราจร อืม ไปแม่งเลย ผมอยากจะไปโรงหนังดู ว่ามันจะให้เข้าป่ะ ทุกคนครับ คือตอนนี้ความเร็วเกินร้อย อืม เต็มพิกัด ผมเริ่มเปลี่ยนใจแล้ว ผมอยากรู้ว่าตัวละครในอนิเมะสามารถตัดผมใน จี ที เอ วี ได้เปล่า ถึงที่หมายแล้วทุกคน มาเรามาดูกันดีกว่า ว่าคุรุมิตัดผมเป็นไง อืม น่าสน เฮ้ย เฮ้ย what ร้านปิด อือหือ เตะประตูหน่อยเดียววิ่งหนีเลยเหรอ โอ้ทำไมใจร้ายขนาดนี้เนี่ย ว้าว อ่ะ เราขึ้นรถกลับดีกว่า
No, I won't give him your number. Jesus, Carmen, get a fucking life.
ทุกคนครับ ผมกะจะขึ้นรถกลับแล้วนะ แต่ว่าทนไม่ไหวจริงๆว่ะ ทนไม่ไหวอุ้ยด่าอะไร ด่าอะไร ด่าอะไร ด่าอะไรหืมหืมหืมไปโรงหนังกันดีกว่า
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me.
ถึงโรงหนังแล้วทุกคน เอา เอา แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้โห โดนลุมประชาชันเรา โอ้โห เลือด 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 ทุกคนดูเลือด ขึ้นแท็กซี่หนีก่อน เฮ้ย เฮ้ย รับ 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 รับที เอา มันเลิกไล่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยว แท็กซี่เคลื่อนที่เอง เฮ้ย หรือว่ามีระบบขนส่ง ไหน ลองขึ้นใหม่ดิ ไหน ลองขึ้นหน่อย เอ้า มีคนอยู่ เราไม่ได้ลากลงเหรอ เฮ้ย น่าสน มันจะพาเราไปไหนอะ เดี๋ยว แท็กซี่ เปิดเพลงอย่างนี้ เปิดเพลงติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม อืม เดี๋ยว รอก่อน รอกันเถอะ ถึงที่หมายเมื่อไหร่นะ อืม โดนเก็บแน่
That's no big deal. Whatever you say. That's no big deal.
มันจะพาไปไหนวะ ข้างหน้ามีไฟแดงอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะขอเร่งคลิปเลยแล้วกัน
Gotta pay attention, man. This is a driving town.
ทุกคนครับ ผมรอมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ปรากฏว่ามันไม่ยอมขับไป อ้าว พอผลลง มันกลับขับไปเฉย เดี๋ยวเจอ สีกรถมาดิ รถ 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 มอเตอร์ไซค์เสร็จแน่ มา อืม อ้าว อ้าว ตายเฉย ผมนี่แหละตาย เอาละครับ ตัดมาที่เดิมครับ ดูดิ มันจะเริ่ม quest ได้ไหม ผมพยายามกดแล้วนะ อ่ะ เผื่อตัวละครมันไปซ้อนทับกับตัวละครหลัก ผมจะลองเลือกตั้งแต่อันบนสุด ถึงอันล่างสุดเลย ว่ามันจะมีตัวไหนเป็น flanking ไหม เผื่อตัวละครซ้อนทับ โอ้ย นี่นะ ผมเปลี่ยนไปหมดทุกตัวแล้วนะ ก็ยังไม่ได้ แฟรงกิ้งอยู่ไหน โอ้ โอเค ที่เห็นมันตัดมาอย่างนี้ ไม่ใช่อะไร หามาหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ กดทุกปุ่มก็ไม่ได้ เอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมไปหาวิธีก่อน บาย